ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน สัปดาห์นี้ท่านต้องมีสติให้มากๆ กับการทำเรื่องต่างๆ เพราะอาจจะเสียรู้คนบางคนได้โดยไม่รู้ตัว การเงิน การเจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์อันชอบธรรม ท่านจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ เนื่องจากได้แรงสนับสนุนจากรอบด้าน ส่งผลดีต่อรายได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต โชคลาภมีให้เห็นได้จากสิ่งที่ท่านได้ยิน ได้ฟัง และได้เห็นด้วยตนเอง และนำมาประมวลอย่างชัดเจน งาน เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา กับหน้าที่ที่ทำอยู่ จึงต้องมีความพร้อมอยู่ตลอด และพลิกสถานการณ์ให้ท่านเป็นฝ่ายได้เปรียบขึ้นมาได้ ความรักต้องอยู่กับความไม่แน่นอนในอารมณ์ของคนรัก ในบางขณะให้ได้ ก็จะเกิดความเข้าใจและไม่เป็นปัญหาระหว่างกัน สุขภาพ ระวังจะถูกกระแทกบริเวณท้อง จากการทำกิจกรรมบางอย่างที่ขาดความรอบคอบ